BT50 Pro นะครับ จริงๆ มันเริ่มปี 2012 มันมาพร้อม Ford Ranger นั่นแหละ คือกระบะ body ถังมันบวมมากนะ ไอตัวเนี้ยพอไปเทียบกับ gen ที่แล้วที่เป็น BT 50 ตัวก่อน Pro ผมว่าไซส์นั้นยังโอเคกว่า คือไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดี พอมาเป็น BT 50 Pro ปุ๊บเนี่ยมันบวมขึ้นเยอะ แล้วพอเราไปนั่งเรารู้สึกว่ามันกะระยะลำบากอันนี้พูดส่วนตัวนะคือไม่รู้ว่าใช่เหตุผลที่คนอื่นรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกว่ามันกะระยะยาก รู้สึกมันไม่คล่องอ่ะอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง แล้วก็เรื่องของเกียร์อะไรรู้สึกมันไม่ค่อยลื่นอ่ะเวลาเข้ามันจะแบบฝืดๆมันขัดๆหน่อย คือมันอาจจะเป็นแบบนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับเราไปขับวีโก้ไปเทียบกับขับ D-Max หรือว่าไปขับพวกนาวาร่าหรือไททันรู้สึกเกียร์มันยาก แต่ถ้าพูดถึงในแง่การใช้งานเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ซีเรียสหรอก มันก็คล้ายๆ Ranger นั่นแหละนะฮะ จะมีนิดเดียวคือเกียร์ออโต้เท่านั้นเองที่เคยซื้อมาเป็นเกียร์ออโต้รุ่นนี้ประมาณปี 13 อะไรเนี่ยแล้วไมล์มันเยอะ 200,000 กว่าโลแล้วเกียร์พัง <laughs> ที่เจอกับตัวนะเกียร์พังแล้วก็หาช่างซ่อมยากหาช่างที่ชำนาญที่กล้ารื้อยากนะจนช่างก็เสนอศูนย์ก่อนตอนแรกไปศูนย์ก็ไม่ซ่อมอยู่แล้วขายลูกใหม่แล้วก็ถามด้วยอะไรบอก170,000เราก็โอ้โหซื้อมา 200,000 กว่าจะให้ซ่อม170,000ขาดทุนเยอะไงก็ไปหาอู่นอกหาช่างนอก overhaul พอประทังชีวิตได้แล้วก็ขายขาดทุนไปนะนั่นก็เป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นเองที่อาจจะต้องระวังทำไมเยอะๆเนาะแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยจริงๆมันเล่นได้แต่ว่าผมว่ามันขับไม่ถนัดแล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะที่อาจจะคนเล่นน้อยด้วยความที่ Mazda เนี่ยเขามีทั้งเก๋งแล้วก็มีทั้งกระบะแล้วยอดขายเก๋งอ่ะเขาเดินกว่ากระบะเพราะฉะนั้นการตลาดเขาจะโฟกัสแค่เก๋งเพราะฉะนั้นเรื่องอาลงอะไหล่ศูนย์บริการอะไรเงี้ยนะฮะเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้สะดวกมากเพราะหนึ่งเลยคือศูนย์บริการ Mazda ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้น้อยลงเยอะแล้วเรื่องอาลงอะไหล่อะไรก็อาจจะไม่ได้มีสต็อกเยอะเท่าแบรนด์อื่นเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ต่างอะไรกับ Ranger แล้ว Ranger อาจจะขับถนัดขับง่ายกว่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยอาจจะวิ่งไป Ranger เยอะกว่าเนาะ BT ก็เลยอาจจะลังท้ายบวยนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเป็นมือ 2 ราคามันถูกถ้าเทียบกับคู่แข่งมันถูกที่สุดต้องบอกว่าถูกที่สุดในบรรดาตัวเลือกแต่แลกกับการที่ศูนย์บริการน้อยกว่าเพื่อนนะครับก็อะไหล่ก็ไม่มั่นใจนะว่าใช้ตัวเดียวกับ Ranger ได้หรือเปล่าอาจจะใช้ได้ในบางตัวพวกช่วงลงช่วงล่างอาจจะใช้ได้หรือเครื่องยนต์อาจจะใช้ได้แต่ถ้าเป็นพวก interior อะไรเนี่ยอาจจะต้องหาของยากนิดนึงเพราะว่าศูนย์มันน้อยหรือว่าจะไปหามือสองก็ด้วยความที่ขายน้อยของก็เลยน้อยนะครับก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงพอเล่นได้นะฮะแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมราคามือสองอย่าคาดหวังมากถ้าจะขายต่อแต่ถ้าจะซื้อใช้ก็ถือว่าไม่แพงแต่คุ้มหรือเปล่าในระยะยาวไม่กล้าฟันธงนะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะติดเรื่องนี้แหละในเมื่อมันมีตัวเลือกอื่นที่คล่องมือกว่าก็จะไปทางพวก D-Max บ้างไปทาง Ranger บ้างนะครับ
19 ศิลปกรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา